ตัวอะไรวะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map สุดหลอนที่น่าเล่นกันอีกแล้วนะ โดย map นี้นะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นชายคนหนึ่งค่ะ ที่ได้หลงมาอยู่ในแมนชั่นร้างแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พบว่าในแมนชั่นนี้นะคะ ได้มีการอัญเชิญปีศาจนะคะ และเราเนี่ยนะคะจะต้องทำตามที่มันบอกก่อนถึงตีสี่นะคะ และเราเนี่ยนะคะก็จะต้องหาทางออกให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นผีอยู่ในแมนชั่นแห่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่า map นี้จะน่าเล่นแค่ไหน งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ และเหมือนว่าประตูจะล็อกและเราก็ต้องหากุญแจ อ๋อ นี่ไง เราเจอกุญแจแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอากุญแจนี้ไปลองไขประตูนะ ดูซิว่าเราอยู่ที่ไหน อ้าว เฮ้ย มันไม่ใช่ทางออกนะคะทุกคน เหมือนว่าเรามาอยู่อ๋อตรงนี้มีประตู อ้าว ตรงนี้ก็ล็อกอยู่เหมือนกันอะ อุ้ยประตูเต็มไปหมดเลยอะเหมือนที่นี่จะเป็นแมนชั่นหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค เราก็เดินสำรวจห้องไปเรื่อยๆวิตรงนี้มีอีกานะคะ เหมือนเป็นอีอ่าโมเดลอะไรประมาณนี้ มีรูปภาพตรงนี้ มีอะไรให้เราได้ไขปริศนาอะไรได้บ้าง ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ และประตูหลายที่ก็ยังมีล็อกอยู่นะวิมีโทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะทำการรับโทรศัพท์นิดนึงนะ ฮัลโหล ถึงตีสี่เมื่อไหร่ แกจบเฮ อาเด เอ้า วางฉายเฉยเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ไม่ สวยละ อันนี้นะคะ เหมือนจะมีคนนะคะ โทรเข้ามานะคะ บอกว่าถ้าถึงเวลาตีสี่เมื่อไหร่ เอ้ย อะไรอะเมื่อกี้เจออะไรแวบๆเจ๊ป่ะเจ๊ป่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนเออว้ายว้ายตัวอะไรตัวอะไรเออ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 มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วเออแล้วนี่อะไรอะ มีบวงสรวงด้วยตรงนี้ โอ้โห น่ากลัวชะมัดเรามาอยู่ที่ไหนกันละเนี่ย โอ้ มีโทรศัพท์ปริศนานะคะ บอกว่าถ้าเวลาถึงตีสี่เมื่อไหร่นะคะ เราเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นผีนะคะ ก็คือตายอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะ เราก็จะต้องพยายามหาทางออกให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนตีสี่นะคะทุกคน โอเค เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆเลยนะแล้วทุกคนล่ะคะ ถ้าเกิดติดอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้ว ถ้าเกิดเจอเรื่องราวที่แบบน่ากลัวน่ากลัว น้องๆจะทำยังไงอะก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกัน อ่า เราได้รูปมาแล้วนะ แล้วคนไหนเล่นแล้วก็ไม่ต้อง spoil เนี่ย <laughs> อันนี้ก็พยายามเล่นให้คนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เล่น อ่า ให้เขาดูได้ดูกันนะคะ ว่าน่าเล่นขนาดไหนนะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็ นี่เอารูปไปแปะใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่ปะแปะได้ปะ แปะไม่ได้เหรอ หรือว่านี้ อ่า อ๋อ ได้ค่ะ โอเค เราต้องหารูปนะคะ ให้ครบนะ ตามเวลาที่เขากำหนดใช่ไหม ก็คือตีสี่ ต้องหาให้เจอ และนี่อะไร เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สำรวจไปเรื่อยๆ เผื่อมีอะไรให้เราหยิบได้นะคะ วิ เหมือนได้กุญแจค่ะ อ๋อ กุญแจนี้ก็จะต้องเอากุญแจไปไขประตูแต่ละบานแต่ละบานใช่ปะ อ่า แต่ละห้องน่าจะมีกุญแจซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ แล้วก็ไปไขประตูที่ล็อกอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองดูซิว่าใช่อันนี้ปะ อ่า ประตูบานนี้เปิดแล้วอะทุกคน โอเค อืด ดูซิมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห นี่เราต้องหารูปด้วย มีอะไรปะ อ่า นี่ไงเราเจอละกรอบรูป โอเค เราได้กรอบรูปมาแล้วนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนมีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเอากรอบรูปเนี่ยไปวางตั้งเอาไว้นะ ติดแปะตรงนี้เลย ชวับ นี่ ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ ได้ปะ อ่า เรียบร้อย อีกสองนะคะ อีกสอง โอเค เราก็ต้องหากุญแจเพิ่ม เฮ้ กุญแจอยู่ไหนเนาะ เปิดเข้าไป ดูกุญแจก่อน เมื่อกี้ได้รูปมานะคะ ตรงนี้มีอะไรปะ ในอ่าง ในนี้มีไหม ไม่มี แล้วเนี่ย เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะ ลิ้นชักก็เปิดไม่ได้ น่าจะซ่อนอยู่แถวนี้นะกุญแจ เฮ้ย นี่นี่ไง นี่ไง สีทอง อ่า เจอแล้วอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาประตูนะคะ บานต่อไปที่ยังล็อกอยู่นะ เอ๊ะ ประตูบานไหนเนาะ ทางนี้เรามาหรือยังเนาะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้เปิดนะ เปิดได้ปะ อ้าว เปิดได้แล้วนะคะทุกคน เข้ามาละ ตอนนี้เราก็มาเดินสำรวจมีลูกศรชี้ด้วยนะ ว้ายตกใจชิบหาย อะไรวะ เห็นปะ มันมี มีจัมป์สแกร์เราตกใจด้วย โอ้ย มาแบบเป็นตัวตัวไม่ได้ แต่ต้องแบบ เวลาเราเผลออะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมาให้เราตกใจเล่น พวกหนังอะไรอย่างเงี้ย หรือพวกเกมต่างๆ ก็ชอบแบบอย่างเงี้ยทุกทีเลยนะ กำลังแบบหาของเพลินๆ แล้วก็มีอะไรแบบจ้าเอ๋เรานะ อันนี้เราก็เอาไขควงมา นี่ไง มาไขตรงนี้นะ เปิดเข้าไปในรู น่าจะเป็นช่องรูระบายอากาศนะ อ่า เดี๋ยวนะ ขอสำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ อืด ดูซิมีอะไรหรือเปล่า อืม มองซ้ายมองขวาต้องมีอะไรบ้างดิ อ่า นี่ไงเราเจอรูปนะ อ่า เราได้รูปมาแล้วนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราจะไปวางแปะนะ นี่ก็เวลานี่มันก็เดินแบบไวมากๆเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ ไม่อย่างงั้นกลายเป็นผีเฝ้าอพาร์ตเมนต์นี้แน่นอน อื อใช่ทางนี้ปะใช่ทางนี้ไหม อ่ะแปะฟึบได้ปะอ่าเหลืออีกรูปเดียวค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันว่าเมย์นี่จะสามารถแบบ ไขปริศนาหารูปภาพอีก รูปหนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ มืดเข้ามาในอุโมงค์แล้วมืดตื้อๆเลยมองอะไรไม่ได้ จิบหายตกใจ ตกใจอีกแล้วนี่มันท่อระบายน้ำโอ้นี่ไงรูปภาพเราได้รูปภาพมาแล้วนะทุกคนโอ้โห ตกใจหมดเลยอืมโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอารูปภาพชิ้นสุดท้ายนะคะมาแปะแมะตรงนี้เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ๋อมีขวดน้ำยา สามขวดนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอเคให้ผสมเหรอหรือยังไง ให้เราหาเหรอ อ๋อเอาขวดมาอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อ่าเราก็เอาขวดเนี่ยฮะ นี่มาวางตามจุดต่างๆตรงนี้เลยนะนี่ อ่าเรียบร้อย อ่ะอีกขวดหนึ่ง ทั้งหมดสามจุดนะเหมือนเราเห็นนะ มันเป็นลูกศรอะ อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอัญเชิญอะไรอัญเชิญปีศาจหรือว่าเป็นประเชิญอัญเชิญประตูนะคะให้เราออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นอยู่นะทุกคนนี่ไงนี่ไงมีลูกศรตรงนี้อ่า ไม่ใช่นะมันเป็นอีกสีหนึ่งนะทุกคน โอเค แล้วก็หาดูต่อไปนะอยู่ไหนนะ อยู่ห้องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน เราต้องสำรวจให้ทั่วนะคะ อือจะไม่ทันเอานะเนี่ยเอออีกนิดเดียวโอ้ยจะทันไหมจะทันไหมนี่ โอ้ยตีสี่แล้วชีพหายแล้ว
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ